สวัสดีค่ะ คนทุ่งกุลาพลัดถิ่นมากินข้าวนำกันเลยค่ะมื้อนี้ มีสปาเกตตี สปาเกตตี แต่ว่าอยากกินส้มตำเลยซื้อส้มตำมากินกับขนมจีน สปาเกตตีขนมจีน ผลไม้ก็สิมีแตงโม กับชมพู่ลูกหนึ่ง อาหาร อาหารมื้อนี้ค่ะ กินข้าวเฝ้าลูกสาว ลูกสาวอยากออกข้างนอก ก็ต้องพาออกมาข้างนอก อันนี้สปาเกตตี ถ้าอยากกินส้มตำค่ะ หนูไม่ไปไกลนะลูก เห็นกระถินงามเนี่ยอยากกินส้มตำ กินนมไอ้ส้มตำนมจีนนี่ เวลากินและแซ่บแซ่บนะ ถ้ากินแล้วก็ท้องอืด บ่ค่อยถือกันกับนมจีน แต่ว่าหั้นอยาก เห็นมีผักกระถินแล้วอยากกินขนมจีน อยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวแม่กินข้าวเสร็จแม่พาเข้าบ้าน เว้าแม่เว้าลูกก็สิสงสัยเนาะค่ะ ลูกก็คือแมวล่ะค่ะ เลี้ยงเขามาก็ฮักคือฮักคือลูกคือเต้า อืม ย่างอยู่ ย่างอ้อมข้างอ้อมแอวอีนี่ ออกมาสูดอากาศ ไม่ออกมาแต่เวลาแม่กินข้าว ยอดกฐินงามงาม กฐินอยู่ในป่าหน้าบ้าน เห็นแตกยอดเลยไปเก็บ บางคนอาจสิสงสัยนะคะว่ากินส้มตำเป็นหยังคือใส่ตะเกียบ ถ้ากินส้มตำน่ะใส่ช้อน มันสิแสบตรงช่วงนี้ต้องกิน กินด้วยตะเกียบแบบนี้ นั่งเฝ้าแม่เนาะ ปกติกินข้าวอยู่นี่นกเขาหลายหลายนะ คันมื้อใดบ่เอาแมวออกมา สิลงมาขอข้าวกิน มันก็ทะเลาะกัน นกก็มีการทะเลาะกัน ตีกัน ตีกันจนขาหัก สามโตแล้วกินข้าวอยู่นี่ตีกันขาหัก แรกแรกเขามาก็กะเผลกกะเผลกมา บ่เกินเดือนหรือบ่เกินสิบกว่ามื้อหายไปแสดงว่าตายเพราะว่าขามันหัก สามโตแล้ว ตัวหนึ่งขาหักจนโตนี่หมุนหมุนไปบ่ได้ เวลาเอาเข้าให้จั่งซี้ หมุนได้แต่ข้างซ้ายหมุนติ้วติ้วหมุนมาแล้วก็จิกกินทีละเม็ดหมุนมาก็จิกกินทีละเม็ดโอ้ยสัตว์เนาะ จักว่าโกรธแค้นอิหยังกะด้อกะเดี้ยกัน อยู่นี่เอาให้กินอยู่นี่ มีตัวหนึ่งเตะกันเตะกันอยู่ปัวปัวอยู่ปานไก่ตีกันนกก็ได้นกเขา นกเขาชวาคือใดบุตัวน้อยน้อยที่น่ารักน่ารัก เตะกันจนขาหักขาห้อยเลยตัวหนึ่ง เกาะราวนี่บ่ได้ ขาห้อยต่องแต่งเลยตีกัน เคยเห็นแต่ไก่ตีกันเห็นนกเขาตีกัน จักว่าแย่งแย่งตัวแม่รึจักแย่งอาหารกัน คันว่าแย่งอาหารกันก็บ่แม่นอาหารก็ให้หลายอยู่ อยู่บ้าน อยู่ในกรุงเทพบ่มีธรรมชาติเนาะค่ะ ชีวิตในเมือง นี่ถ้าแม่นบ่บ่เอาแมวออกมานี่สิลงมาเต็มเลยล่ะแถวนี้ ย่างต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมา กินแล้วนางบ่ไปเดะค่ะ นางรู้ว่าผู้ใดผู้ใดรัก ผู้ใดอันนี้ กินแล้วสินอนแบะลงกางปีกแนมเบิ่งเราเฉย คนเราว่าสัตว์บ่รู้เรื่องบ่แม่นเด้อ เขารู้ว่าผู้ใดรักผู้ใดให้อาหารเขา ส้มตำปูปลาร้าเด้อค่ะมื้อนี้ ปูเป็นโตโต คิดอยากกินปลาร้าแต่ว่าเขาใส่ปลาร้าต้ม เขาบ่ได้ใส่ปลาร้าดิบ มีส้มตำสปาเกตตีก็สงสัยขายบ่ออก เห็นเขาเจ้าเบิ่งในคลิปเขาเจ้ากินส้มตำ เขาเจ้ามีผักกระถิน อื้อ เห็นแล้วอยากกิน กลางคืนเบิ่งจั่งซี้ก็อยากกิน สี่ทุ่มแล้วนั่งเบิ่ง ยังอยากกิน เห็นเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บ มื้อนี้ตื่นขึ้นมาเลยจัดซะเลย เบิ่งคลิปเขาเจ้าที่เขาเจ้าเฮ็ดส้มตำ เฮ็ดกับข้าวอาสา ไอ้อาสา ไอ้อีสานบ้านเราอะ บางคนก็ป่นปลาป่นกบเนาะ ลวกผักเนาะ ลวก ลวกยอดบักอึ เป็นตาแซ่บ เห็นแล้วก็อยาก แต่ว่าเราอยู่ในเมืองมันหากินบ่ได้ พอหากินได้ก็คือแค่ส้มตำ ผักยังดีอยู่ หน้าบ้านนี่เขามีที่ว่าง แล้วเขาก็ล้อมรั้วไว้อะ เราเอาไม้นี่เหนี่ยวกิ่งลงมาแล้วก็เด็ดเอายอดมันอยู่นอกรั้ว กฐินมันขึ้นเอง ปง ปงนำก็บ่ทันดอกค่ะ บางคนเขาย่างในซอยเขาก็เด็ด เราก็สังเกตเบิ่งว่ามื้อใดมันสิแตกยอด แตกยอดเราก็รีบไปเก็บ คันบ่ซั้นเราก็บ่ได้กิน อยากกิน หลายหลายคนเบิ่งคลิปของเพิ่น เพิ่นกิน เทิงยอดเทิงฝัก เพิ่นเห็นเพิ่นกินแล้ว โอ้ย อยากกิน เราเป็นคนมักกินกฐิน โชคดีมื้อนี้หน้าบ้านมันแตกยอด เลยได้ไปเก็บได้มากำหนึ่งไปกิน แตงโมนี่แก้เผ็ดค่ะ หลัง หลังกินอาหาร เป็นคนขาด ขาดผลไม้บ่ได้ แต่ก่อนนี่กินของหวาน กินข้าวแล้วต้องมีของหวาน กินจนตัวเองเป็นเบาหวาน เลยกลายมากิน ไอ้ กินผลไม้แทนบัดนี้ สปาเกตตีก็อยากกิน ส้มตำแซ่บแซ่บ โดนๆกินทีหนึ่ง กินจั่งซี้คิดฮอดบ้าน เมียบ้านก็ไปหลายมื้อบ่ได้ บ้านไผน้ำท่วมน่ะให้ไหลไปท่วมบ้านเราแหน่เด้อ ทุ่งกุลาน้ำบ่ทันพอเลยค่ะ บ้านปุ๋ยแล้วน้ำพอ น้ำพอท่วมหลังตีนนี่ เขาว่าสิมาอีกลูกหนึ่ง มาลูกนี้คันบ่ถูกก็จักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยว เขาขาดน้ำมาทั้งปี มาเว้านัวหัวม่วน มาทักทายพี่พี่ๆน้องๆที่เพิ่นมาติดตามช่อง มากด ซับสไครบ์ เนาะค่ะ กดติดตามให้ มาขอบขอบพระคุณเพิ่นซื่อๆดอกมื้อนี้ กินข้าวก็เลยได้โอกาสก็เลยมาขอนั่งกินข้าวขอบคุณ ทักทายกันสำหรับผู้ใหม่เนาะค่ะ เรากับผู้ใหม่คือกัน พึ่งพาอาศัยกัน อยู่ในบ้านก็บ่รู้สิไปถ่ายหยังเนาะค่ะ ก็เอาชีวิตประจำวันนี่มาเว้าสู่กันฟัง ได้แต่เบิ่งเพิ่นล่ะค่ะ เบิ่งเพิ่นมาเก็บเห็ดแหน่ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแหน่ ตัวเองบ่เก่งก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ ผู้ใดเพิ่นมักเพิ่นก็เบิ่ง ผู้ใดเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยัง เราก็เฮ็ดแบบบ้านบ้านชีวิตประจำบ้าน อยู่ไปมื้อมื้อหนึ่งไปซื่อซื่อ ถ่ายคลิปก็พอได้รู้จักกันได้คุยกันซื่อซื่อ อยู่ไกลปานใดก็รู้จักกัน อยู่คนละซีกโลกก็รู้จักกัน ข้อดีของการที่มาเปิดช่อง YouTube เนาะค่ะ ได้รู้จักกัน คลายเหงาได้ จบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะ มาขอบพระคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คนที่เพิ่น มาติดตาม กดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้ อย่าถิ่มกันเด้อค่ะพี่น้องทั้งหลายก็ได้ขอบพระคุณหลายๆสวัสดีค่ะ